ครับกราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่5ตุลาคมพศ2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามและเข้ามาอุดหนุนผลงานของช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่ง101ครับสำหรับคลิปนี้ก็มี งัวผุนโทษที่ครับงัวผู้น้อย ท่านใดหาเขาขุนหาไปเลี้ยงเป็นเนื้อครับพี่น้องครับ ในชุดสุขุมมี3ตัวครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่สาวเล่แม่หนึงเดี๋ยวผมสิมีทั้งราคายกราคาแยกเลยครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก200กิโลเมตรที่เราส่งให้ฟรีแล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกล อยากได้ก็โทรมาพูดคุยปรึกษากับผมได้ครับ ถ้าผมสามารถ ส่งให้ฟรีได้ย่นระยะทางให้ได้มันบ่ไกลกันหนาเกียรติผมก็ส่งให้ฟรีครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหนาเกียรติก็ต้องมีค่าน้ำมันด้วยครับพี่น้องครับ ตัวใด มีตำหนิผมก็สิแจ้งไปในคลิปตัวใดบ่ได้แจ้งบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ มาเมืองชุด3ตัวงัวผู้ครับรุ่นอายุ4ถึง10เดือน นี่ครับมาเมืองตัว4เดือนก่อนเป็นลูกผสมบามันครับพี่น้องครับ ตัวนี้สิสะดือจุนเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่ากับบ่มีผลหยังหรอกครับพี่น้องครับนะครับสะดือจุน ตัวผู้เลี้ยงยิงเนื้อครับพี่น้องครับ มันกันชัดๆนี่ครับพี่น้อง บ่ห้องหานมหรอกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นก็ บ่ได้ติดแม่ตั้งน้อยๆแม่เพิ่นบ่ค่อยมีน้ำนมครับพี่น้องครับตัวที่1ผ่านไปตัวที่2ตัวผู้ นี่ครับตัวผู้เขาเป็น แม่สิเป็นไทยพอสิเป็นไทยไงประมาณนี้ครับตัวนี้อายุ6เดือนครับ นี่ครับ มึงจะชัดแล้วก็ตัวที่3ตัวผู้ไทยอายุ10เดือน นี่ครับงัว3ตัวเลยครับพี่น้องครับท่านใดหาขุน ขายในราคา เอาไป ในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ 13,500 บาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมนะครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุด3ตัวผ่านไปครับวันนี้มาเมืองแม่สาวเล่ครับเลือดเล่สูงเลยครับพี่น้องครับความสูงกับเมตร15บวกได้เลยลำตัวเงาเลยนะเลือดเล่สูงครับ คนก็ถามแยกมาหลายครับพี่น้องครับว่าขายได้จักบาทจักบาทครับ ถ้ามันแยกตัวนี้เอาไป 12,000 บาทครับพี่น้องครับเนี่ยผมส่งฟรีครับ 12,000 บาทส่งฟรีหอดบ้านหอดซอง สนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากยกสาวเล่ไปน้ำกับ งัวผู้ชุด3ตัว ผมชินในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับถ้ายกก็เอาไป 23,500 บาทครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับสั้นๆแต่ว่าได้ใจความเลยครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันนะครับพี่น้องครับ อย่าโทษความสาใจครับมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงครับพี่น้องครับว่าได้ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดหางัวบ่พอหมื่นหรือว่างัวหมื่นหน่อยๆเลี้ยงก็ลองพิจารณามั้งครับพี่น้องครับ เอาไปปล่อยใส่ฝูงนี่ได้การเลยเหรอครับงัวผู้ครับเลี้ยงฮอดปีใหม่นี่ก็ได้การแล้วครับ มึงจะชัดครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ